คุณคือคนที่มานัดบอกกับฉันใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมเอง
งั้นฉันขอเข้าเรื่องเลยก็แล้วกัน ฉันต้องการคู่ครองที่มีฐานะที่ดีกว่า รักฉันแล้วก็ยอมตามใจฉันทุกอย่าง นี่ หัวเราะอะไรของคุณอะ ผู้หญิงอยากได้ผู้ชายที่ฐานะดีกว่า มันก็เป็นเรื่องปกติไม่ใช่หรอ
ครับปกตินะครับงั้นผมขอถามคุณหน่อยคุณได้เงินเดือนเดือนเท่าไหร่ล่ะครับ
15,000ค่ะ
และคุณคิดว่าอีกฝ่ายคนมีเงินเดือนเท่าไหร่ถึงจะโอเคครับ
25,000
เท่าไหร่นะครับ
25,000
25,000
เออ25,000มันเยอะไปเหรอคะ
ไม่หรอกครับ ใช้ชีวิตในเมืองแบบนี้ผมว่า25,000ก็กำลังดีนะครับ
ค่ะ ฉันคิดว่าก็กำลังดีเหมือนกัน เพราะว่าฉันหาได้เดือนละ15,000ทุกวันเนี้ยเช่าห้องอยู่ก็ได้ห้องเล็กแค่นิดเดียว แถมยังเป็นห้องน้ำรวมอีก ถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายหาได้เดือนละ25,000แบบนี้รวมกันก็จะเป็น40,000พวกเราจะได้เช่าห้องที่ใหญ่ขึ้น แถมมีห้องน้ำในตัวอีก
เงินเดือนของเราสองคนรวมกันก็ตั้ง40,000ยังต้องเช่าห้องอยู่อีกเหรอครับ
นี่คุณ คุณจะไม่เก็บเงินเพื่อแต่งงานเหรอ
นี่คุณวางแผนเก็บเงินเพื่อแต่งงานเนี่ยนะ
ก็ใช่อ่ะสิ
แล้วค่าสินสอดล่ะ
เอ้ย ค่าสินสอดอ่ะแม่ฉันก็เรียกไว้อยู่เหมือนกันค่ะ
เห็นไหมผมบอกแล้วไม่มีอะไรง่ายขนาดนั้นหรอก
แม่ฉันบอกว่าค่าสินสอด100,000
ฮะ
เออ ถ้าคุณคิดว่า100,000แพงไปงั้น50,000ได้นะคะ
เปล่าเรื่องเงินไม่ใช่ปัญหา แล้วถ้าทองสัก3 บาทล่ะคุณว่าไง
แม่ฉันก็บอกอยู่อะค่ะแต่ฉันว่า3 บาทแพงไปเอาแค่บาทเดียวก็พอ แต่ถ้าคุณยังคิดว่าบาทหนึ่งแพงอยู่ ฉันว่าซื้อแค่แหวนแต่งงานก็พอค่ะ
แล้วเรื่องบ้านล่ะแม่คุณว่าไง
เรื่องบ้านเดี๋ยวฉันพูดเองค่ะฉันคิดว่าหลังจากแต่งงานกันแล้วเนี่ยเช่าบ้านหลังเล็กๆสักหลังก็พอจะได้ไม่ต้องรู้สึกกดดัน
แล้วไม่ต้องซื้อบ้านเหรอ
โอ้ยคุณเดี๋ยวนี้บ้านแพงจะตายคุณซื้อไหวเหรอ
ไม่อะผมซื้อไม่ไหว
ฉันเองก็ซื้อไม่ไหวเหมือนกันค่ะเพราะขนาดตอนที่ฉันอยู่คนเดียวอ่ะฉันยังซื้อเองไม่ไหวเลยถ้าเกิดแต่งงานกันไปแล้วอ่ะจะให้อีกฝ่ายเขาแบกรับคนเดียวได้ยังไง สมัยเนี้ยเงินทองหายากจะตายคุณเราเองก็แค่คนธรรมดาไม่จำเป็นต้องซื้อบ้านหลังใหญ่โตหรอกซื้อไปก็กดดันเอาเปล่าๆอีกอย่างนะเราใช้ชีวิตอยู่เพื่อตัวเราเองไม่ได้ใช้ชีวิตให้คนอื่นมองถ้าเกิดว่าสามีในอนาคตของฉันอ่ะเขารู้สึกเครียดกดดันเรื่องบ้านเรื่องเงินขึ้นมา แบบนี้ฉันคงรู้สึกเจ็บใจอ่ะ เสียใจแทนเขาน่าดูเลย
ตอนนี้ผมเริ่มสงสัยคุณแล้วว่าจริงๆแล้วคุณเป็นคนยังไงกันแน่
เอ้ยจริงด้วยฉันลืมถามคุณเลยอ่ะคุณเงินเดือนเท่าไหร่เหรอคะ
ผมได้เดือนละ100,000ครับ
โหเป็นแสนเลยเหรอคะ คุณได้เงินเดือนเยอะจังเลยอ่ะฉันว่าเราสองคนแตกต่างกันมากเกินไปอ่ะไม่เหมาะสมกันหรอกค่ะ
เออเดี๋ยวครับคุณ คือจริงๆแล้วผมได้แค่22,000นะครับ
อืม ฉันว่าคุณได้22,000ก็ดีเลยนะคะเพราะสมัยเนี้ยกว่าจะหาได้แต่ละเดือนเดือนละ20,000นี่ยังยากมากเลยนะคะคุณหาได้22,000เนี่ยถือว่าสุดยอดมากแล้วค่ะ ถึงมาตรฐานของฉันจะเป็น25,000ก็เหอะแต่ว่าคนเราก็ต้องใช้ชีวิตเนาะไม่ใช่ว่าจะเปลี่ยนแปลงกันไม่ได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะถ้าสมมติว่าเราเข้ากันได้เราแต่งงานกันไปอะแล้วก็ช่วยเหลือกันเก็บออมประหยัดฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกันแบบนี้ก็โอเคแล้ว อีกหน่อยพออยู่กันไปเรื่อยๆเงินเดือนเยอะขึ้นแล้วก็จะแต่งงานมีลูกกันใช้ชีวิตด้วยกันต่างคนต่างช่วยกันรับผิดชอบฉันว่าก็โอเคดีนะคะไม่ต้องไปสนใจเรื่องบ้านใหญ่โตหรอกค่ะ